ที่โรงแรมสมายล้านนากงสุลจีนแถลงข่าวการจัดการแข่งขันบาสเกตบอลยูนานคัพเชียงใหม่ 2025 ครั้งที่ 4 โดยมีนางสาวกู่จริงๆผู้แทนกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่นายสุนทรยามสิริรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นางสิโรจน์รัตน์ชัยสิรินายกสมาคมชาวเชียงใหม่เชื้อสายจีนยูนานและนายสุพจน์เจ้าวัฒนพงศ์ประธานจัดการแข่งขันร่วมกันแถลงประกาศความพร้อมการจัดการแข่งขันที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ณโรงยิมเนเซียม 3 สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่โดยมีเป้าหมายเพื่อร่วมฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนและเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านคนไทยเชื้อสายยูนานในพื้นที่รวมถึงส่งเสริมกีฬาบาสเกตบอลพัฒนาทักษะและฝีมือของนักกีฬาโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศในอนาคตพร้อมทั้งให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ได้รู้จักและเข้าใจในวัฒนธรรมของจีนยูนานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมากขึ้น
การแข่งขันได้แบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ประเภทเยาวชนชายรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ประเภทเยาวชนชายรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ประเภทประชาชนชายทั่วไปและประเภทอาวุโสชายอายุ 45 ปีขึ้นไปสำหรับการตัดสินจะใช้กติกาของสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติหรือว่า FIBA และผู้ชนะจะได้ชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลรวมกว่าครึ่งล้านบาทอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ก็เป็น งานที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะในการที่จะ ให้ชาวเชียงใหม่เชื้อสายยูนานหรือว่าชาวภาคเหนือเชื้อสายยูนานนะคะที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในตัวเองโดยเฉพาะเยาวชนนะคะเราจะอยากจะให้จัดงานนี้เพื่อให้ เยาวชนหรือว่าชาวบ้านยูนานนะคะมีความมั่นใจแล้วก็มีความภูมิใจใน ชนชาติของตัวเองค่ะแล้วก็เพื่อที่จะส่งเสริม ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทยด้วยนะคะ
นายรัฐพล นราดีศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสเพื่อจัดระเบียบสังคมและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองดีว่ามีขบวนการจัดหาเด็กมาค้าประเวณีโดยติดต่อและส่งรูปผ่านแอปพลิเคชันไลน์ก่อนจะนัดหมายส่งเด็กให้กับลูกค้าตามสถานที่ต่างๆในเขตอำเภอเมืองเชียงรายโดยมีการกำหนดค่าบริการตั้งแต่ 1,800 บาทถึง 3,000 บาทต่อครั้งซึ่งเด็กจะได้รับส่วนแบ่งประมาณ 1,000 บาทโดยป้องกันจังหวัดเชียงรายกองอาสารักษาดินแดนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันวางแผนสืบสวนจับกุม
เจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับแฝงตัวพิสูจน์ความผิดก่อนเข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายสามารถช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้าประเวณีได้ 3 คน โดยหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุ 15 ปีสัญชาติเมียนมา ซึ่งให้การเบื้องต้นว่าเข้าสู่วงจรนี้เพราะต้องการหาเงินประทังชีวิตและครอบครัว ส่วนอีก2รายอยู่ระหว่างการตรวจสอบอายุเพิ่มเติม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้เป็นธุระจัดหาได้1คน พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นในความผิดฐานเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีและยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสม ซึ่งได้ประสานทีมสหวิชาชีพเพื่อดำเนินการคัดแยกผู้เสียหายและให้ความคุ้มครองตามกระบวนการต่อไปค่ะ
ครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 32 โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 32 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเทศบาลตำบลลำปางหลวงและประชาชนในพื้นที่เข้าช่วยเหลือทำความสะอาดฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบบริเวณลานวัดจูดหลวงตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา โดยในขณะนี้น้ำได้ลดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดให้กลับมาสะอาดเหมือนเดิม ซึ่งได้รับการขอบคุณเป็นที่ประทับใจต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี สมดังคำว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ที่เทศบาลตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา มูลนิธิชัยพัฒนาโดยหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 49,275 กิโลกรัมพร้อมเมล็ดพันธุ์ผักและไก่ดำแก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลห้วยลานจำนวน 890 รายรวม 16 หมู่บ้านครอบคลุมพื้นที่เกษตรกรที่เสียหาย 9,130 ไร่จากเหตุอุทกภัยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
โดยโครงการดังกล่าวเป็นไปตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตและสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เพื่อพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติภายใต้โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรควบคุมคุณภาพเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสูงเป็นกำลังใจให้ประชาชนสามารถฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่และดำรงชีพได้อย่างมั่นคงต่อไปครับ